เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปนากันแล้วนะคะ วันนี้คุณพ่อของหน่อยจะ ไปเกี่ยวข้าว นัดรถเขาไว้แล้วว่าจะไปเกี่ยวข้าว เดี๋ยวไปดูนาที่คุณพ่อทำนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังเตรียมรถอยู่นะคะดู เตรียมรถเพื่อที่แบบ อันนี้คือเอาน้ำมันใส่รถนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning มาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้หน่อยจะพาทุกๆคน ไปเที่ยวนา ซึ่งปกติแล้วอะ หน่อยอะไม่ค่อยได้ไปนะยอมรับ คุณพ่อบอกหน่อยบอกว่า ถ้าหน่อยไปแล้วอะหน่อยจะคันไม่คุ้มค่าจ้างเลย จ้างคนอื่นดีกว่า เพราะว่าหน่อยอะเป็นโรคผิว ไม่ดีผิวพิการค่ะ แต่ว่าวันนี้หน่อยจะพาทุกๆคนไปเที่ยว แต่ว่าเดี๋ยวรอคุณพ่อเช็คเครื่องของก่อนนะคะ นี่เป็นไง อันนี้ก็คือที่ร้านของหน่อยนะ เป็นยังไง ตอนเช้าค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมีแบบเด็กนักเรียนมานะคะ อันนี้ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะไปกับคุณพ่อวันนี้นะคะ ไปแต่เช้าแล้วแบบแดดก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวหน่อยจะเก็บภาพมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าคุณพ่อทำนาแล้วก็มาขายที่ ร้านนี่มาดู ร้านอาจจะรกนิดนึง นี่ข้าวนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ นี่ ข้าวทั้งหมดเนี้ยที่เราทำที่นาของเรานะคะ ก็คือ นาก็จะเช่าเขานะคะนี่ เราก็จะมาขายเอง อันนี้ข้าวหอมมะลินะคะมะลิปีนะคะ เราตัวเนี้ย ถังละ500นะคะ แต่ว่าถ้า5กิโลก็จะถังละเอ้ย <laughs> โทษที5กิโล170 บาทนะคะ ตัวนี้ ส่วนนั้น <laughs> ข้าวขายแล้วแต่คนกินติดยี่ห้ออะไรนะคะ แต่ว่าข้าวตัวนี้ของเราจะไม่มีการขัดสีจะไม่มีอะไรเลยคือ สรุปแล้วก็คือเหมือนก็คือข้าวเพื่อสุขภาพนั่นแหละค่ะไม่มีสารกันมอดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ พูดดีถูกใจคุณแม่ขาย450อีกนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้าว43เป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน43นะคะ คุณพ่อจะเกี่ยวได้เท่าไหร่ แล้ว มันสวยแค่ไหนไปดูว่าเขาเกี่ยวกันยังไงนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังเช็ครถอยู่ค่ะ แต่ข้าวทั้งหมดที่กองนี้คือข้าวที่หน่อยซื้อมา เพราะว่าบางคนเคยกินยี่ห้อไหนก็จะกินยี่ห้อนั้นนะคะสำหรับหน่อยเองหน่อยกินข้าวปลูกเองค่ะ แล้วก็กินข้าวหอมมะลิค่ะ โอเค ไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปนากันนะคะ ไปนาคุณพ่อนะคะนี่เลย อากาศตอนเช้าที่หมู่บ้านวัดศรีอุทุมพรค่ะ มีร้านหมูปิ้งนะเฮ้ยเจ้านี้อร่อยไม้ละ5 บาท เลี้ยวค่ะเลี้ยวนี่ต้องมีสวนดอกไม้นะคะ ว้าว
หน่อยมากับผู้ชาย มากับคุณพ่อค่ะคุณพ่อนะคะคุณพ่อค่ะ ดูสีผมหน่อยดิหน่อยไม่ใช่ลูกฝรั่งนะหน่อยเป็นลูกของคนไทยนะคะเป็นลูกของชาวนาด้วยแต่ว่าหน่อยชอบทำสีผม แล้วก็ทำเองด้วย
ไม่
อากาศตอนเช้า เฟรชมาก สดชื่น ว้าว เดี๋ยวนะคะ
เกี่ยววันนี้เนี่ย
โอ้ยจะเกี่ยววันนี้นะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าก่อนเกี่ยวนี่ สงสัยนี่รูอะไรเนี่ย
หมู
รูหนู หนูตัวใหญ่ๆที่มันมากินข้าวเราใช่ไหมพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะพ่อ
4 ไร่
4 ไร่สองฝั่งนี้เลยใช่ปะ เราเช่าเขาปีละเท่าไหร่อะพ่อ
ปีละ 4,000
ปีละ 4,000 นะคะตัวนี้นะปีละ 4,000 คุณพ่อทำข้าว หอมนาปีข้าวหอม
ราตรี
เอ้ยข้าวหอม ราตรีข้าว43ข้าวหอมมะลินาปีด้วยนะคะสลับกันแล้วก็
เอามาปีทุ่งนึงมาลิ
อ๋อเราเช่าเขาไว้2
ทุ่งนู้น
ทุ่ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราก็จะได้ข้าวเหลืองๆซึ่งวันนี้เราจะเกี่ยวกันแล้วนะคะวันนี้หน่อยมาเก็บภาพ EP นี้หน่อยมาเก็บภาพก่อนที่ว่าจะเกี่ยวนะคะนี่แล้วตรงโน้นนะคะก็จะเป็นต้นมะละกอฮอลแลนด์ มีลูกป่ะพ่อ คุณพ่อก็จะปลูกผักแซมกันไปปลูกผักและผลไม้นะคะตามข้างทางนะคะตัวนี้เป็น EP นี้เลยนะคะเดี๋ยวหน่อยมาเก็บภาพ ตอนรถเกี่ยวนะคะนี่กฐินนะคะ โอเคอีกทีนะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ดู นี่ที่บ้านหน่อยมีภูเขาเห็นไหมเห็นไหมทุกคน มีหมอกด้วย สดชื่นค่ะ แถวบ้านหน่อยวัดศรีอุทุมพรนะคะ จะมี ภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำ นะคะ มีฝายกักเก็บน้ำนะคะ
ฝายหลวงพ่อแหล่งน้ำหลวงพ่อจ้อย
อะไรนะ
แหล่งน้ำหลวงพ่อจ้อย
อ๋อ เป็นแหล่งน้ำ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำหลวงพ่อจ้อยจันทสุวรรณโนนะคะ ที่นี่วัดศรีอุทุมพรค่ะ
วัดบ้าน
อะไรนะ
ที่ชุมพร
อ้าว เออ
เออ
อ้าว หนูก็รวมกันเป็นวัดเลย ที่นี่บ้านศรีอุทุมพร แมว คุณพ่อนี่เจ๋งมากเลย ไปเรากำลังจะกลับกันแล้ว เลี้ยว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 
แล้วก็ อันนี้แผนที่เลยเรามาตามทางนี้มาร้านไม่ถูกเลยนะคะทุกคน
มาแล้ว มาแล้ว ถึงแล้วที่นี่ชูเจริญการค้า โอ้ คุณแม่กินข้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ขายของ
แมว
อ๋อต้องไป สูบยาง
โอ้โอ จบคลิปนี้ซะแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใน EP ข้างหน้านะคะสวัสดีค่ะ